ปึ๊บ โอ้โห นี่นิ่งจริงๆค่ะ มีหลอกล่อหน่อยนะคะอุ้ยอือหือสายแข็งนะคะ สายแข็งจริงค่ะ แข็งมากนะคะ โทมัสอย่ายอมเขานะคะ เป็นไงบ้างคะ โอเค ปึ๊บปึ๊บห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ หมดเวลาค่ะ โอเค ชนะเหมือนเดิม
ครับชนะเหมือนเดิม
ถ้างานรับของที่ระลึกจากน้องโทมัสและเอิร์ธแหละพร้อมไหมคะสามสิบวิหลับตากระพริบตารอเลยนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ปึ๊บ โอ้โห นี่นิ่งจริงๆค่ะ มีหลอกล่อหน่อยนะคะอุ้ยอือหือสายแข็งนะคะ สายแข็งจริงๆค่ะ แข็งมากนะคะ โทมัสอย่ายอมเขานะคะ เป็นไงบ้างคะ โอเค ปึ๊บปึ๊บห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ หมดเวลาค่ะ โอเค ชนะเหมือนเดิม
ครับชนะเหมือนเดิม
ถ้างานรับของที่ระลึกจากน้องโทมัสและเอิร์ธแลบค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียบร้อยชนะอีกแล้วจะลงโทษอะไร เดี๋ยว
ลงโทษ
ลงโทษอีก